Fuck the rules. Fuck the rules. Fuck the
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำ
บัวลอยไส้ทะลักค่ะ โอเค ผสมมีดังนี้ค่ะ 1. นมข้นหวานรสช็อกโกแลต 2. นมข้นหวาน 3. ครีมเทียมค่ะ
แป้งข้าวเหนียว2ถ้วยตวง น้ำเปล่า
มีสีผสมอาหารช็อกโกแลตน้ำตาลทรายขาว
ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียว2ถ้วยตวง
ต่อไปนะคะ เทน้ำทีละนิดนะคะ
สองครับ
ผสมแป้งกับสีผสมอาหารให้เข้ากันครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการใส่ไส้บัวลอย
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปต้นรูปบัวลอยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการต้มน้ำนมสด
หนึ่ง
ใส่บัวลอยนะคะ
แล้วน้ำนมข้นค่ะ1ถ้วย แล้วก็นำภาชนะคน เสร็จแล้วนะคะบัวลอยไส้ทะลัก